เรียนรู้เรื่องง่ายๆ ต่อยอดรายได้กันนะครับ วันนี้นะครับมาเรียนรู้เรื่องสิวนะครับใน EP ที่ 3 กันแล้วนะครับ ซึ่ง EP ที่ผ่านมานะครับมี EP ที่1นะครับก็เรียนรู้เรื่องการเกิดสิวนั่นเองครับ EP ที่2นะครับวิธีการรักษานะครับและวันนี้ EP ที่3นะครับคือผลิตภัณฑ์ในการรักษาสิวนั่นเองนะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับก็เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในการดูแลรักษานั่นเองนะครับแน่นอนครับวันนี้ศูนย์ดูแลผิวพรรณ Me2 Skincare ของเรานะครับมีผลิตภัณฑ์ในด้านการรักษาเนี่ยอยู่ 2 กลุ่มนั่นเองหรือ 2 วิธีนะครับ วิธีที่1ครับก็คือผลิตภัณฑ์ในด้านของการบริการที่อยู่ภายในศูนย์ดูแลผิวพรรณ Me2 Skincare เท่านั้นนะครับแปลว่าลูกค้านะครับต้องเข้ามาบริการที่ศูนย์ดูแลผิวพรรณเราเท่านั้นนะครับถึงจะได้บริการผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นะครับที่เราบริการภายในศูนย์ดูแลผิวพรรณ Me2 Skincare เท่านั้นมีตัวไหนบ้างครับไปดูกันได้เลยนะครับสินค้าบริการตัวแรกของเรานะครับที่ดูแลสิวนะครับในด้านการบริการในศูนย์ดูแลผิวพรรณของเราครับก็คือครีมนวดสลายสิวนั่นเองนะครับแน่นอนครับหลายๆคนยังไม่รู้จักนะครับว่าเอ้ยมันมีครีมที่สามารถนวดสลายออกมาได้เลยครับมีแน่นอนครับและก็มีที่ศูนย์ดูแลผิวพรรณ Me2 Skincare ของเรานะครับเพราะเป็นสูตรพิเศษนะครับ การครับนวดสลายสิวออกมานะครับก็เกิดจากการที่บริษัทเรานะมีการ train พนักงานทุกคนทุกสาขานะครับในเรื่องทักษะการนวดอยู่แล้วเพราะเราเป็นศูนย์สมาคมแพทย์แผนไทยอยู่แล้วนะครับฉะนั้นการนวดนะครับเราสามารถที่จะใช้ครีมและใช้ทักษะการนวดทำให้สิวไขมันครับสิวตื้นๆนะครับสิวที่ไม่สามารถกดได้นะครับรวมถึงสิ่งสกปรกบนใบหน้าเนี่ยสามารถนวดแล้วหลุดออกมาแบบที่ทุกคนไม่เคยเจอนะครับและเป็นการบริการที่บอกเลยพิเศษมากๆและเป็นอะไรที่ว้าวมากกับลูกค้าที่ยังไม่เคยบริการนี้นะครับฉะนั้นนะครับการที่เรามานวดสลายสิวเนี่ยข้อดีมันคือว่าสิวตื้นๆสิวไขมันเหล่านี้มันสามารถนวดแล้วออกไปได้เลยนะครับมันจะทำให้การกดสิวของเรานะครับที่เป็นสิวหัวใหญ่ๆเนี่ยออกง่ายขึ้นและการรักษาสิวเนี่ยจะหายได้เร็วขึ้นนั่นเองครับตัวที่ 2 ของเรานะที่ใช้ในศูนย์บริการของเราก็คือผลิตภัณฑ์ในส่วนเกี่ยวกับมาร์กนั่นเองครับซึ่งมาร์กตัวแรกนะครับที่ดูแลเรื่องสิวคือมาร์ก charcoal นั่นเองครับมาร์ก charcoal เนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการดูดซับสารพิษ ซึ่งทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วครับเรื่อง charcoal เนาะ charcoal เนี่ยมีหน้าที่ในการดูดซับสารพิษนะครับสารเคมี หรือพวกสารอันตรายต่างๆ ที่เราขับรถมาหรือใช้ชีวิตมาหรือใช้ครีมมาเนี่ยตรงนี้มันเป็นการเตรียมพร้อมผิวนะครับให้เตรียมพร้อมสำหรับการบริการนะครับในการรักษาขั้นต่อไปนั่นเองนะครับตัวที่3นะครับก็คือมาร์กในเรื่องของมาร์กชาเขียวของเรานะครับมาร์กชาเขียวของเรานะเป็นมาร์กสำหรับการฆ่าเชื้อ และสามารถลดรอยแดงจากการกดสิวได้นั่นเองนะครับซึ่งมาร์กชาเขียวของเราตัวนี้ขายดีมากๆครับลูกค้ามาบริการหลังการกดสิวเนี่ยมันจะเห็นผลมากๆเลยเพราะการกดสิวเนี่ยหน้ามันจะแดงช้ำใช่ไหมครับแต่พอเราได้มาร์กเข้าไปเนี่ยโอ้โหผิวเนี่ยคือแบบว่าลดรอยแดงได้ดีมาก และกลับบ้านไปเนี่ยแทบจะไม่ช้ำเลยนั่นเองครับตัวที่4นะครับเป็นตัวที่มาใหม่เลยนะก็คือทรีทเมนต์สิวนะครับเนี่ยเป็นทรีทเมนต์ที่เราออกแบบมาสำหรับคนเป็นสิวคนผิวแพ้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าทรีทเมนต์ตัวนี้จะช่วยลดเขาเรียกอะไรหน้าคนที่เป็นสิวเนี่ยหน้าเขาจะแห้งใช่ไหมจะทำให้หน้าเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะครับสามารถที่จะลดการอักเสบของผิวได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้ครับก็สำหรับคนที่เป็นสิวแล้วต้องการการทรีทเมนต์บำรุงผิวหน้าเนี่ยก็จะมีตัวนี้มาช่วยนั่นเองนะครับวิธีที่2นะครับหรือกลุ่มที่ 2 ที่ใช้ในการรักษานะครับก็คือผลิตภัณฑ์ที่ต้องนำกลับไปใช้รักษาที่บ้านนั่นเองนะครับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าต้องซื้อกลับไป รักษาต่อหรือว่าไปดูแลต่อที่บ้านนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลให้หายจากการเป็นสิวได้ดีขึ้นนั่นเองครับโดยเรามีอยู่ 3 กลุ่มนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือกลุ่มที่1นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ในด้านการฟื้นฟูนั่นเองนะครับ แน่นอนครับคนเป็นสิวเนี่ยสภาพผิวหน้าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะเกิดการบางบ้างแหละแล้วก็ไวต่อแสงแดดบ้างแหละนะครับมีการเขาเรียกนะคือแบบแพ้ง่ายมากมากขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่ต้องสำคัญมากๆคือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของการฟื้นฟูนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมีสินค้าตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เรื่องการฟื้นฟูเลยนะครับก็คือเรซีนะครับเรซีตัวนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่มานานแล้วก็ตอนนี้ลูกค้ารวมถึงคนที่เข้ามารักษาเราติดใจมากๆเลยครับและมันก็สามารถนะครับที่จะเป็นตัวเช็คนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการสภาพผิวหน้าเราเนาะเพราะคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็จะรู้สึกจี๊ดๆหน้านะครับครั้งแรกนะเพราะมันเป็นการเช็คหน้าของเรานั่นเองก็คือมีหน้าที่ไปกระตุ้นนะครับหรือถ้าพูดตามภาษาของศูนย์ความงามเรานะครับมีทูของเราเนี่ยที่เราพูดกันก็คือมันไปทุบนะครับทำให้ผิวส่วนนั้นเกิดความตื่นตัวขึ้นมาเลือดไปไหลเวียนได้ดีขึ้นทำให้ผิวส่วนนั้นแข็งแรงมากขึ้นมันเลยทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือฟื้นฟูหน้าเราเพื่อให้พร้อมต่อการรักษาในขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับคนที่ใช้ครั้งแรกนะครับก็อาจจะตกใจหน่อยนะครับว่าเอ้ยมันทำไมมันจี๊ดๆนะไม่ต้องกลัวนะครับนั่นคือการเช็คผิวหน้าเราด้วยเนาะแล้วก็ใครที่ใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วก็หน้าเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับความจี๊ดตรงเนี้ยมันก็จะลดลงแล้วก็แทบจะไม่รู้สึกเลยฉะนั้นเราจะได้เช็คหน้าเราด้วยนะครับว่าหน้าเราเนี่ยมีก็เรียกนะความแข็งแรงได้แค่ไหนนั่นเองครับสินค้าตัวที่2นะครับก็คือเจลนะครับว่านหางจระเข้ครับใครที่เป็นสายใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าของ Me2 เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มฟื้นฟูนะครับเพราะว่าเราผลิตมาเพื่อให้มันเกิดการกระตุ้นและฟื้นฟูนะครับเป็นหลักเลยนะครับและก็ปกป้องนะครับสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะครับทำให้ผิวกลับมาแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าอาการของคนที่ใช้ตัวว่านหางจระเข้ของเราไปเนี่ยครั้งแรกทาไปนะมันจะเป็นตรงไหนที่ผิวเราบางมันจะจี๊ดๆนิดๆหน่อยๆนะครับก็มันจะไปกระตุ้นนะครับให้ผิวตรงนั้นเกิดการตื่นตัวและก็เกิดการซ่อมเซลล์แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของผิวนั่นเองนะครับฉะนั้นสองตัวนี้ครับเป็นตัวที่บอกเลยว่าในกลุ่มฟื้นฟูเนี่ยตัวนี้มีหน้าที่ในการช่วยให้ผิวเราเกิดความแข็งแรงนั่นเองนะครับกลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นกลุ่มในส่วนของการรักษานั่นเองนะครับกลุ่มของการรักษานะครับเรามีสินค้าในด้านรักษาสิวอยู่2ตัวนะครับตัวที่1ก็คือแป้งหยุดสิวนะครับแป้งตัวนี้นะมีหน้าที่ตั้งแต่รักษานะครับป้องกันนะครับแล้วก็ช่วยให้ลดการอักเสบได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งกดสิวมาใหม่ๆนะครับก็ต้องซื้อตัวนี้กลับบ้านไปด้วยนะครับเพราะมันไปจะลดการอักเสบนะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่จากการกดสิวของเราได้ดีมากๆทำให้สิวยุบไวมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สิวเจ็บๆนะครับหน่วงๆนะครับบนใบหน้าก็สามารถเอาไปแต้มได้เลยนะครับมันจะทำให้การลดการอักเสบหรือว่าการเกิดการอักเสบเนี่ยได้น้อยลงนั่นเองนะครับและที่สำคัญมากๆครับมันสามารถที่จะป้องกันนะครับในการเกิดสิวได้ด้วยนะครับเราสามารถทาตั้งหน้าได้เหมือนกันเนาะถ้าไม่กลัวเปลืองนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเรานะรักผิวนะครับขวดแค่นี้กับราคาแค่นี้เราซื้อได้เราใช้ได้แน่นอนเนาะเพื่อไม่ให้เกิดการเกิดสิวเกิดขึ้นเพราะเวลาเกิดสิวเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องมารักษาหลายอย่างมากๆตั้งแต่ป้องกันสิวเป็นสิวแล้วต้องรักษารอยอีกหลุมอีกนะครับฉะนั้นป้องกันไว้นะตัวนี้ช่วยได้แน่นอนครับ ตัวต่อไปก็คือสบู่นะครับสบู่ไข่ขาวนะครับสบู่ตัวนี้เป็นสบู่ที่เราผลิตขึ้นมาวิจัยขึ้นมาแบบพิเศษเลยนะครับเพราะว่ามันคือไข่ขาวสกัดคือที่สามารถผ่านกระบวนการสามารถใช้ได้โดยที่ไม่เกิดความอันตรายหรือระคายเคืองแล้วครับก็เมื่อก่อนเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าการที่เราจะดีท็อกหน้าเราต้องใช้ไข่ขาวใช่ไหมครับตอนนี้นะไม่ต้องครับมีทูเราวิจัยนะเป็นสบู่ไข่ขาวขึ้นมาเลยนะครับฉะนั้นนะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งหน้าได้ทั้งตัวได้เนาะและก็ดูแลผิวนะปกป้องการเกิดสิวได้ด้วยนั่นเองนะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มที่3นะครับก็เขาเรียกว่ากลุ่มป้องกันนั่นเองครับกลุ่มป้องกันของเราเนี่ยก็คือมีหลักๆเลยคือกันแดดนะครับกันแดดตัวนี้เราผลิตขึ้นมาสำหรับคนเป็นสิวเลย สูตรนี้นะครับไปหาที่ไหนก็หาไม่เจอแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรที่เฉพาะ Me2 เท่านั้นนะครับเพราะมันเป็นสูตรที่เราสกัดขึ้นมาสำหรับคนเป็นสิวนะครับเราตัวนี้นะครับตอบโจทย์มากๆตั้งแต่คนเป็นสิวและคนเป็นฝ้านะครับและเป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับของศูนย์ดูแลผิวพรรณเราลูกค้านะครับประทับใจกันแบบทุกสาขาเลยนะครับยังไงนะครับการที่เราเป็นสิวแล้วกันแดดเหล่านี้มันปกป้องตั้งแต่แสง UV นะครับแสงแดดนะครับที่กระทบทำให้เกิดการระคายเคืองนะครับแล้วก็เกิดการอักเสบนั่นเองนะครับฉะนั้นกันแดดห้ามขาดเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับในส่วนของป้องกันนะครับก็คือสินค้าตัวใหม่ของเราก็คือสเปรย์นะครับฆ่าเชื้อบนใบหน้าระหว่างวันนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถฉีดนะครับระหว่างวันได้เลยนะครับสามารถตั้งบล็อก makeup นะครับไม่ให้ไหลเนาะและก็สามารถฆ่าเชื้อฝุ่นแบคทีเรียที่ก่อเกิดการเป็นสิวได้เมื่อที่การรักษาสิวทั้งหมดนี้ครับรวมถึงสินค้าทั้งหมดเนี่ยเราต้องจัดเซตกลับไปให้คนไข้หรือว่าลูกค้าเราทุกๆครั้งนะครับเพราะว่าการที่ลูกค้าเราเนี่ยมาหัตถการโดยการกดสิวแล้ว จะต้องนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้กลับไปรักษาต่อที่บ้านเพื่อให้เกิดการรักษาได้ดีขึ้น หรือดูแลผิวแล้วหายขาดนั่นเองนะครับการรักษาจะเห็นผลหรือไม่นะครับก็เกิดจากการที่เรานะเป็นคนที่จัดการรักษาครบทุกองค์ประกอบหรือเปล่านั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ทุกสาขานะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อยากให้นะครับทุกท่านนะครับคำนึงว่าถ้าวันนี้ลูกค้าทำหัตถการแล้วจะต้องมีผลิตภัณฑ์นะครับกลับไปทุกๆ ครั้งนะครับเปรียบเสมือนวันนี้นะครับคนไข้ของเราเนี่ยมาผ่าตัดนะครับแต่วันนี้ไม่ได้เอายาแก้อักเสบกลับไปยังไงก็ไม่หายแน่นอนนะครับเหมือนกันวันนี้การกดสิวเมื่อวันนี้ลูกค้ามาทำหัตถการแล้วสุดท้ายแล้วต้องจ่ายผลิตภัณฑ์นะเพื่อให้คนไข้หรือว่าลูกค้าเราเนี่ยสามารถกลับไปดูแลตัวเองต่อเพื่อให้เกิดประสิทธิผลและก็หายขาดจากการเป็นสิวนั่นเองนะครับ EP ถัดไปนะครับก็เดี๋ยวมาเรียนรู้กันนะครับว่าเราจะมีความรู้อะไรต่อนะครับในศูนย์ดูแลผิวพรรณ Me2 Skincare ของเรานะครับติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ